เรื่องความคืบหน้าการคัดเลือกเครื่องบินรบฝูงใหม่อันนี้ก็เข้าเดือนมิถุนาแล้วเราได้
คือตอนนี้เราก็ไป
สเปคหรือยังอะคะ
เวิร์กช็อปนะครับอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่าไปทางที่สวีเดนแล้วที่สหรัฐอเมริกานะครับก็มีคณะทำงานไปด้วยแล้วก็ทำงานอย่างหนักตรงนี้เราก็ได้ข้อมูลมา จะถามว่าเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ก็ยังเรายังไม่ได้ปิดกั้นว่าใครจะมีข้อเสนอหรือ option ที่ดีๆให้กับกองทัพอากาศนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นของสวีเดนเองของหรือของสหรัฐนะครับนี่กรรมการก็กำลังพิจารณาอย่าง หนักหนาสาหัสเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยเรียนนะครับว่าโอกาสของกองทัพอากาศเนี่ยไม่ได้มีบ่อยการใช้งบประมาณที่มีมูลค่าสูงเราต้องให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดต้องรอบคอบที่สุดนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับกองทัพอากาศแล้วก็กับ รวมถึงการนำภาษีมาใช้ให้คุ้มค่านะครับอันนี้เราถือว่าถึงแม้ว่าวันที่เราจะชี้แจงหรือแถลงข่าวนะครับเราก็คงอาจจะไม่ได้สรุปว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับเพราะว่ายังเปิดโอกาสจนกว่าเราจะตั้งคณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาคัดเลือกแบบขึ้นมาก็จะนำเอกสารทั้งหมดที่เป็นทางการมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการไปตกลงอาจจะเป็นเรื่องของการประชุมผลการประชุมอาจจะไม่สามารถนำมาประกอบกับการพิจารณาได้นะครับจะต้อง มีเป็นทางการนะครับเป็นทางการเพราะฉะนั้นเราจะต้องรอบคอบที่สุดครับ
ผบ.ค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องของ Offset Policy ตามนโยบายของรัฐบาล แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมีเรื่องของ การได้สิทธิเพิ่มเติมหรือได้ สัมมนาคุณเพิ่มเติมจากเกี่ยวกับทางการทหารอะไรมันจะมีการวาง balance ไงในสองส่วนเนี้ยค่ะ
ครับ คือเราทุกอย่างก็ทำตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับเรื่อง Offset Policy แล้วก็เรื่องของความเหมาะสมที่สุดกับที่เข้ากันได้กับกองทัพอากาศจากนี้ต่อไปอีกไม่น้อยกว่าสัก30 หรือ 40 ปี นะครับแล้วก็เรื่องของผมว่าเรื่องของการ balance เนี่ยเราก็พิจารณานะครับ ก็ทุกอย่างมีน้ำหนักคะแนนทั้งหมดนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องมองว่าสิ่งที่เหมาะสมที่สุดที่อยู่กับคู่กับเราเนี่ยต้องเกิดประโยชน์กับเราสูงสุดนะครับไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้นเกิดประโยชน์กับกองทัพอากาศสูงสุด
ห่วงไหมคะว่าจะไปอยู่ในชั้นกรรมาธิการแล้วอาจจะติดปัญหาว่าไม่ผ่านการพิจารณา
คือผมเองก็เราก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับให้ดีที่สุดให้เกิดความไว้วางใจให้คณะกรรมาธิการไว้วางใจให้ ในสภาไว้วางใจนะครับว่าเราจะได้ของที่คุ้มค่าที่สุดแล้วก็จากเหตุผลความจำเป็นทั้งหมดที่เคยได้นำเรียนไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเราช้ามาพอสมควรแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอาจจะช้ากว่านี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องมีความพร้อมว่าเราเตรียมการอะไร ได้ดีที่สุดหรือยังนะครับที่จะนำเสนอครับ
เรื่องการพิจารณาพรบงบประมาณ 68 เนี่ยค่ะ ได้เตรียมการชี้แจงไว้ยัง
ครับก็เตรียมการครับก็มีคณะทำงานครับ มีทั้งผมเองแล้วก็ทางเสนาธิการทหารอากาศทางปลัดบัญชีกองทัพอากาศและทีมงานนะครับเราก็เตรียมหลักฐานที่เป็นด้านทางข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็การเตรียมการที่ไปชี้แจงตามวาระต่อไปนะครับน่าจะ
ผบคะขออีก